สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้มีเหรียญไม่ใช่เหรียญ <laughs> ไม่ใช่เหรียญมีธนบัตร100 บาทนะผู้ชม นี่เป็นแบงค์โทมัสนะผู้ชมนะ นี่เป็นธนบัตรรุ่นแบบรุ่น9นะครับรุ่น9นะครับ100 บาทครับ วันที่ประกาศใช้ 27 สิงหาคม 2501 นะครับ ธนบัตร100 บาทแบบ9นะครับเป็นรุ่นที่9ครับ ผู้ชมดูไหมโอ้โหเลขสวยงามน่าดูเลยสวยงาม ตัวเลขสวยงาม E 27 173833เห็นไหมผู้ชม ครับ สวยงามจริงๆ ครับรัฐบาลไทย ธนบัตร เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ดูลายเซ็นนะครับ ลายเซ็นตัวนี้ก็จะเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสอเสือนะครับสอเสือจุด น่าจะเป็นลายเซ็น ของนายเสริมนะครับวินิจฉัยกุลนะผมว่านะสอจุดเสริมวินิจฉัยกุล แล้วก็ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย คือ ท่านปุ๋ยอึ้งภากรนะฮะอึ้งภากร นะครับ ทั้งสองท่านนี้นะครับนี่คือ ลายเซ็นนะครับลายเซ็น ผู้ว่าการกระทรวงการคลัง และผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ด้านหลัง100บาทเลขไทย เลขอาราบิกเห็นไหมโอ้โหสวยงามลวดลาย นะครับ ลวดลายสวยงามจริงๆนะครับ เห็นไหม โอ้โหสีแดงแป๊ดเลยผู้ชมนี่ครับ ข้อบังคับนะครับโทษฐานปลอมแปลงโทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตร คือจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกอย่างสูง20ปี และปรับอย่างสูง 40,000 บาทโอ้ในสมัยนั้นผู้ชม4 บาท 40,000 บาท 40,000 บาทเป็นเงินไม่ใช่น้อยนะผู้ชม เดี๋ยวนี้คง 400,000 บาทละมั้ง แต่ก็ถือว่าน้อยนะผู้ชม ถือว่าน้อยมาก โอ้โหนี่ครับโอ้โหของจริงครับของจริงนะครับ เอาเป็นว่าเป็นลายน้ำแบบนี้ของจริงนะ มือสัมผัสดูเนี่ยนี่มันอยู่ในซองที่ผมเอา ซีลไว้นะผู้ชมเนี่ย มือรูปๆมันก็นูนๆนะ ของจริงอ่ะต้องมีนูนนะ ครับ รุ่นนี้เป็นธนบัตรรุ่น9นะครับ แบบ9รุ่นที่5อะไรเนี่ยนะผู้ชม ครับ สวยงามจริงๆ แล้วธนบัตรนี้ แบบไหน นะครับ ขายนะครับ ต้องการขายนะครับขายเท่าไหร่รู้ไหมครับ ตอนนั้นผมซื้อมา 1,000 บาทนะผู้ชมนานแล้วครับ 1,000 บาท UNC นะครับสภาพ UNC นะครับ ผู้ชมอยากรู้ไหมผมขายเท่าไหร่ ผมขาย100 บาท อ้าว บางคนคิดว่าไอ้นี่บ้าหรือเปล่าวะ ทำไมขาย100 บาท เพราะผมเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาล ไม่ใช่หนึ่งเดียวในจักรวาลหนึ่งเดียวในโลกเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องจักรวาล หนึ่งเดียวในโลกนะ เนี่ยใบ100 บาทที่ไหนอะคุณไปหาดูตามเว็บไซต์ดิไม่มี100 บาทใครขายอ่ะ100 บาทมีที่ไหนอ่ะ เนี่ย 300เขายังไม่ขายกันเลย เนี่ยเอา500ดีกว่าเอา500เขาก็ยังไม่ขาย นี่ผมขาย100เดียวนี่ เท่าธนบัตรเลยผู้ชม ผมซื้อมา 1,000 บาทนะตอนนั้นซื้อนานแล้วซื้อเก็บไว้อ้าวทำไมถึงขาย ผมขายเพราะว่าผมอยากให้คนเก็บ เก็บธนบัตรของรัชกาลที่9ไว้เป็นที่ระลึกนะ เก็บไว้นี่ผมก็จะหาซื้อใหม่อีกซื้อใหม่ไม่ได้100 บาทนะผู้ชมนะผมต้องเป็น 1,200 1,500เพราะผมขายอยากให้คนเก็บ นะครับ ยอมขาดทุนไม่ใช่ขาดทุนแล้วผมซื้อขาดทุนอยู่แล้ว ผมซื้อมาเป็นพันนะ มาขายโอ้โหขาย100เดียวนี่ ผมเห็นแบงค์รัชกาลที่5โอ้โหแบงค์1 บาทหรือว่าที่8เนี่ย โอ้โหขายกันเท่าไหร่ 4,000 5,000 เป็นหมื่น โอ้ใครจะเอาเงินไปซื้อทั้งที่หน้าธนบัตรแค่10 บาท20 บาทเองอะ นี่ผมก็ขาย100 บาทอะนี่100 บาท ไม่กำไรเอากำไรทำไม นี่ เนี่ย ถ้าผมรับซื้อผมนะครับรับซื้อผมครับแต่ต้องมีเงื่อนไขนะ ห้ามนำไปขายต่อนะผู้ชม ซื้อแล้วเก็บครับ แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่า คุณเก็บจริงหรือเปล่า มาดูกัน จะต้องคุยกันเป็นส่วนตัวนะ เดี๋ยวคุยกันส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งนะผู้ชมนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ100 บาทครับ ของจริงครับ ชัดเจนครับ โอ้โหเลขสวยด้วย เนี่ยผมต้องไปหาซื้อใหม่ละ การเสียสละของคน หายากในโลกนี้ไม่มีหรอก หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในโลกนะ หรือว่าคุณอยากเป็นหนึ่งเดียวเหมือนผมก็ได้นี่ครับแบบนี้เลยมาขายผมเลย นะครับ ผมซื้อครับผมไม่ซื้อ100 บาทนะผมซื้อ300 บาทขายไหม ครับใบ300 บาทขายไหมแต่คุณซื้อผม ผมขาย100เดียวดีไหม นะครับ นี่ อย่างนี้สภาพแบบนี้500ไม่มีใครขายครับไม่มีใครขายนะไม่มีใครขายผู้ชม500 บาท ขั้นต่ำ900 800นะขั้นต่ำ900 800นะผู้ชมนะครับ ขั้นต่ำยังไม่เอานะคนผู้ค้าเอากำไรนะ900 800นะฮะ900 800 บาทนะครับ ธุรกิจเดี๋ยวนี้นะผู้ชม มีแต่ค้ากำไร นะ ค้ากำไร ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไอ้ค้าเอากำไรเนี่ยโอ้โห ของขายอะไรต่างๆกำไรทั้งนั้น มีคนเหมือนผมนี่คงจะดีนะในโลกนี้นะ ไม่มีจริงๆนะ ผมก็คอยดูเหมือนกันนะตามเว็บไซต์ตามลง YouTube ต่างๆเนี่ย มีแต่คนแพงชิบหายเลยแพงประทานโทษด้วยครับ ที่พูดคำหยาบ โคตรแพงเลยขายกันแพงจริงๆผมจะหาซื้อมาเก็บไว้หน่อย ไอ้ เเบงค์โทมัสรุ่นไอ้ ของร8นะครับ โหซื้อมาเก็บไว้โอ้โหราคา 2,000 3,000 5,000 8,000 เป็นหมื่นก็มีผู้ชม ทั้งที่หน้าธนบัตรโอ้โหไม่กี่ตังเอง เนี่ย ก็นี่ก็100 บาทนี่ ผมก็ขาย100 บาท นี่ หาซื้อที่ไหนอะ100 บาทไม่มีหรอกในโลกนี้ไม่มี คุณลองไปหาดินี่ซื้อแข่งเดียวนี่ ช่องคนชอบเหรียญนี่ ซื้อเลย100 บาท ขายครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม ไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ อยากรู้ไหมครับท่านผู้ชมทำไมผมถึงทำวิดีโอแบบนี้ขึ้นมา เพราะผมอยากให้คนในสังคมนี้สะท้อนถึงความต้องการของคนอยากจะเก็บ เพราะเขาไม่มีเงินที่จะซื้อ นะครับ คนจนไม่มีเงินซื้อนะผู้ชมราคาแพงๆแบบนี้ ราคา 30,000 40,000 เป็นแสน ธนบัตรแบบนี้ ราคาแบบโอ้โหแบงค์พันแบงค์อะไรหายากของรัชกาลที่9ในสมัยรัชกาลที่5พวกนี้โอ้แพงมากแล้วแพงขายเอากำไรเยอะ เยอะมากๆเยอะมากๆเลย นี่ครับผมถึงได้ทำขึ้นมาแบบ ขายเท่าหน้าธนบัตรเลย ครับไม่มีครับในโลกไม่มี มีที่นี้แห่งเดียวนะถ้าอยากทำเหมือนผมก็ได้นะผู้ชม ขายเดียวเหมือนผมเลยใบละ100 บาทนะครับผมจะไปซื้อนะผมจะรับซื้อ ผมให้ใบละ300ก็ได้นะแบบนี้ ขาย300ให้ผมก็เอานะผมก็ซื้อนะขาย300 บาทผมก็รับซื้อนะUNC นะ300 บาท แต่ถ้าคุณจะซื้อผม ใบละ100ครับ ดีไหมครับ ถ้าอยากเป็นหนึ่งเดียวในโลกทำเหมือนผมก็ได้ขาย100 บาทเหมือนกัน นะครับ ผมจะขอกราบ กราบแล้วกราบอีกดีไหม ถ้าทำได้เหมือนผม สวัสดีครับ ขายเดียวเหมือนผมเลยใบละ100บาทนะครับผมจะไปซื้อนะผมจะรับซื้อ ผมให้ใบละ300ก็ได้นะแบบนี้ ขาย300ให้ผมก็เอานะผมก็ซื้อนะขาย300บาทผมก็รับซื้อนะUNC นะ300บาท แต่ถ้าคุณจะซื้อผม ใบละ100ครับ ดีไหมครับ ถ้าอยากเป็นหนึ่งเดียวในโลกทำเหมือนผมก็ได้ขาย100บาทเหมือนกัน นะครับ ผมจะขอกราบ กราบแล้วกราบอีกดีไหม ถ้าทำได้เหมือนผม สวัสดีครับ
เงื่อนไข ในการซื้อในราคา100 บาทจากเรา ห้ามนำขายเกินราคา หากท่านขายเกินราคา ครอบครัวของท่านจะมีอันเป็นไป ตกลงไหมครับ เงื่อนไขนี้หนักสำหรับคุณไหม แต่ไม่หนักสำหรับเรา คุณขายให้เรา100 บาท เราก็ขาย100 บาท เช่นกัน